ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ 2 ไร่ 86 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ลงจากถนนลาดยางนะครับ ลงมาเพียงแค่ 350 เมตรนะครับ ที่ดินนะครับเป็นที่สวนนะครับปกติ อันนี้เป็นสภาพทางเข้ามานะครับ ลงจากหัวถนนคอนกรีตลงมาเพียงแค่ สักประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็ออกจากเพื่อนบ้านมานะครับ ประมาณ 100 เมตร ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับก็คือ แปลงด้านหน้านี้เลยนะครับ แปลงด้านหน้าตรงนี้ จะติดกับ รั้วเพื่อนบ้านเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ยมีที่ของ เพื่อนอีกคนหนึ่งขั้นอยู่นะครับ คือแปลงกลางนะครับ ของเราที่จะขายคือแปลงริม ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับเนี่ยนะครับ เป็นทางสาธารณะ ตรงนี้นะครับ มาถึงฝั่งนี้ก็ อยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับ เป็นทางสาธารณะ 5 เมตร หลักเขตที่ต้องการจะขายนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมนะครับ หลักเขตที่ต้องการจะขายก็คือตั้งแต่ เสาต้นนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ตั้งแต่ต้นนี้ จะมีหลักหมุดนะครับ นี่นะครับมีหมุดอยู่ เนี่ยนะครับ หมุดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ยาวเข้าไป ตามแนวเสาเนี่ยนะครับ ยาวไป น่าจะอยู่ประมาณสัก150 เมตร นะครับ150 เมตร แล้วก็คือแปลงนี้นะครับที่ต้องการจะขายที่มีต้นไม้ ด้านในเยอะๆนะครับ แปลงนี้ไม่ได้ขายนะครับ แปลงนี้ เป็นของเพื่อน อีกคนหนึ่งนะครับ คือเขาแบ่งสองพี่น้อง นะครับ แต่คนน้องเนี่ยต้องการจะขายนะครับ คนพี่เอาไว้ก่อน นะครับ จะติดกับแปลงเพื่อนบ้านเลย ตอนนี้กำลังทำลวดหนามล้อมรอบ นะครับ แต่แปลงที่จะขายคือแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เลย เนื้อที่2 ไร่ 86 ตารางวา ก็ ตั้งแต่ที่บัตรยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปตามเสา นู่นเลยนะครับ ยาวไปประมาณ150 เมตร ด้านนี้กว้างนะครับ ประมาณ ไปถึงหลักเขาตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณที่ 25 เมตร นะครับ ประมาณ 25 เมตร แล้วก็ ยาวไปนะครับ แล้วมันจะไปบานด้านในนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชม นี่เลยนะครับ ก็คือ พื้นที่ตั้งอยู่ตำบลบ้านหอยนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ย เราสามารถเอาไฟจุดนะครับสุมออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ไฟจุดก็จะเตียน นะครับ แล้วก็ปรับถมตกแต่งอีกหน่อยนึงก็สร้างบ้านอยู่ อาศัยนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ นะครับ สวยเลยแปลงนี้ คุณท่านใดนะครับ ที่ชอบต้นไม้นะครับ ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ต้นไม้ เป็นต้นไม้ ป่าทั่วไปนะครับ ตรงนี้เป็นโฉนดคุดแดง นะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะครับ ก็คือ แปลงนี้ นะครับ นี่นะครับที่ต้องการจะขาย นี่เลยนะครับ เอาแมคโครมาเคลียร์ลิงไว้ นี่นะครับ รูปแปลงก็เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ บรรยากาศลมพัดตลอดเลยนะครับ ก็ พวกต้นไม้เนี่ยนะครับ เรา เอาแมคโครมาเคลียร์ลิงออกนะครับ เป็นที่โคกสูงเลยนะครับ ด้านหลัง แปลงที่ติดกับเราก็เป็นที่นานะครับ ของเราเป็นที่โคกสูง มีต้นไม้ภายในแปลงเนี่ยเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ มีต้นไม้ภายในแปลง อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คือแปลงนี้ทั้งหมด 2 ไร่ 86 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่ตรงนี้ออกไปถนน หลวงนะครับ ถนนลาดยาง ถนนหลวงชนบท เพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวบัตรจะให้ชม พื้นที่ก่อนนะครับ ก่อนจะให้ชมรูปแปลงจำลองนะครับ นี่นะครับเราจะอยู่สูงกว่าระดับแปลงข้างเคียงนะครับ หลักเขตของเรานะครับ ก็จะมาถึงหลักหมุดตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ถึงหลักหมุดตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ตัดตรงไปหาหลักหมุดตรงนั้นนะครับหน้ากว้างด้านหลังเนี่ยประมาณ สัก50 เมตร นะครับ50 เมตรแล้วก็จากหลักหมุดนั้นตัดตรง ออกไปตามที่บัตรเดินมาครั้งแรกนะครับแล้วด้านนี้ ก็ไปตามหมุด ด้านนู้นกว้างประมาณ25นะครับด้านนี้กว้างประมาณ50 เมตร และความยาวก็อยู่ประมาณ150 เมตร นะครับประมาณนี้เนื้อที่2 ไร่ 86 ตารางวา ตรงริมตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ อันนี้เปิดไว้สำหรับใช้ร่วมกันนะครับว่าถนนเนี่ยไม่สุดนะครับถนนก็เข้าไปอีก นะครับก็เข้าไป นู่นเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็มีการทำถนน นะครับก็คือถนนอยู่ด้านข้างแปลงนะครับของเราก็จะตามหลักปูนขาวๆนี้ไป นะครับแล้วก็ตัดไปหาหลักตรงนี้ที่มองเห็นนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัด รูปแปลงนะครับน่าจะแคบกว่าด้านท้าย นะครับเดี๋ยวบัตรจะให้ชมก่อนนะครับ ภายในแปลงก็จะมีต้นไม้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับรูปแปลงประมาณนี้เลย เส้นสีส้มๆเนี่ยนะครับเป็นถนนนะครับถนนสาธารณะ เราจะเข้าจากถนนลาดยางเข้ามานะครับมาถึงแปลงเนี่ย300 เมตร นะครับ เมื่อกี้บัตรถ่ายครั้งแรกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วบัตรก็เดินมานะครับแปลงนี้ไม่ได้ขายนะครับที่ติดกับของเพื่อนติดกับบ้านเนี่ยไม่ได้ขาย แปลงที่จะขายคือแปลงนี้นะครับ หน้ากว้างด้านนี้ประมาณ25 เมตร นะครับแล้วก็ยาวตามถนนมาเนี่ยประมาณ150ถึง180 เมตรนะครับความยาวนะครับแล้วด้านหลังเนี่ย จะกว้างกว่าด้านหน้านะครับด้านหลัง จะอยู่ประมาณ50 เมตรนะครับ ประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะครับแต่จริงๆแล้ว บัตรไม่ได้วัดนะครับก็คือกะ คร่าวๆนะครับดูจากระยะแล้ว ด้านนี้น่าจะอยู่ประมาณ25 เมตร ด้านนี้ประมาณ40ถึง50 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ ลึกยาวก็ ด้านนี้ประมาณ150 เมตรด้านนี้ประมาณ160หน้าประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดทางสาธารณะแบบนี้เลย2 ไร่ 86 ตารางวานะครับตั้งอยู่ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ห่างถนนลาดยาง300 เมตร ห่างถนนคอนกรีตอยู่แค่ประมาณสัก100 เมตรนะครับ นี่เลยนะครับก็คือรูปแปลงจะเป็นตามที่บัตรแจ้งไว้ ด้านนี้นะครับ ยาวไปถึงมุมนู้นนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก 150-160 เมตรนะครับ ประมาณนั้นภายในแปลงก็จะมีต้นไม้ นี่นะครับที่มองเห็นเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับ แจ้งราคามาอยู่ ตั้งราคาไว้อยู่ ยกแปลงนะครับ2 ไร่ 86 ตารางวา ราคานี้รวมโอนทั้งหมดนะครับ ยกแปลงอยู่ที่ 870,000 บาทนะครับ ราคาก็ยังต่อรองลดหย่อนได้ นะครับ นี่เลยนะครับก็คือจะมีต้นไม้ใหญ่เยอะ นะครับ ในแปลงนะครับ แล้วก็ แปลงด้านหลังเนี่ยนะครับ ติดกันกับเราเลยเนี่ยนะครับ แปลงด้านหลังเนี่ย19 ไร่ 2 งาน นะครับ19 ไร่ 2 งานกว่าๆนี้ก็ขายนะครับ แต่เป็นที่นานะครับ ทั้งผืนเลย นะครับ ตรงนี้เขาตั้งไว้นะครับ ไร่ละ 195,000 นะครับ เนี่ยแปลงด้านหลังเนี่ยนะครับ เป็นที่นาเนี่ยนะครับ อันนี้ บัตรก็ได้คุยกับทางเจ้าของมานะครับ 195,000 บาทนะครับ19 ไร่ 2 งานกว่าๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่เกี่ยวกับแปลงนี้ นะครับ 195,000 นะครับ19 ไร่ 2 งานนะครับ แปลงที่นาด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ คนใดที่สนใจที่นา ก็มีรูปโฉนดนะครับ ให้ชมนะครับ เรามาดูแปลงนี้ต่อเลยนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ เดี๋ยวบัตรจะแจ้งเส้นทางนะครับ แล้วก็ ว่าห่างตรงไหนมายังไงมั่งนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศนะครับน่าเหมาะทำบ้านพักตากอากาศนะครับทำเป็นบ้านสวน ตรงข้ามกันไปนี่ก็เป็นที่ของเพื่อนบ้านนะครับ เขาปลูกไผ่ไว้นะครับ เนี่ย เป็นสวนไผ่นะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับ ไม่ถือว่าหนวกหูมากนะครับ เสียงไม่ค่อยดังนะครับ แถวนี้ แล้วก็จากตรงนี้ไป โรงเรียน เกาะมะไฟนะครับ ระยะทาง 500-600 เมตรเท่านั้น พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมา จากนิคม 304 นะครับ ระยะทาง 13 กิโลนะครับ ถ้าท่านมาจากนิคม 304 ตรงนี้ห่างนิคม 304 ระยะทาง 13 กิโลนะครับ ห่าง ที่ทำการอำเภอประจันตคามนะครับ ก็ระยะทาง 13 กิโลเช่นกัน ห่างถนน 33 สุวรรณศรนะครับ ถนน 33 ระยะทาง 9 กิโลเท่านั้นนะครับ เราออกไปผ่านสถานีรถไฟดงบังออกไปก็จะเป็นถนนสุวรรณศรนะครับ 33 จากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศร 33 9 กิโล ไปนิคม 304 ระยะทาง 13 กิโล ที่ทำการอำเภอประจันตคามก็ระยะทาง 13 กิโลเช่นกัน นี่เลยนะครับที่เอาแมคโคร รื้อไว้เนี่ยนะครับแปลงนี้ ราคานี้นะครับก็ลองมาชมพื้นที่จริงแล้วก็ต่อรองกับ ตัวเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับคุณพี่เจ้าของ แจ้งไว้แบบนั้นนะครับก็ ราคานี้ก็พร้อมโอนทุกอย่างนะครับ 870,000 บาทนะครับ2 ไร่ 86 ตารางวามีต้นไม้ ให้เยอะเลยนะครับแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชม ที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามา เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับระยะทาง 127 กิโลเท่านั้นนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทาง 122 กิโลนะครับ นี่นะครับหลักหมุดตั้งแต่หลักนี้นะครับ แล้วก็ยาวมาอีก ด้านหนึ่งนะครับมาหาหลักตรงเนี้ย นี่นะครับ จะมีหลักอีกด้านหนึ่ง นี่นะครับตั้งแต่หลักเนี้ย คือทางเส้นนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก3 เมตรนะครับ 3-4 เมตรประมาณนี้นะครับเส้นนี้ นะครับเพราะว่าเป็นถนนสาธารณะทั่วไปนะครับ ก็รถวิ่งได้นะครับ ถ้าท่านเดินทางนะครับมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามา เปรียบเทียบจาก ชลบุรีนะครับ119 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ชลบุรี119 กิโลแล้วก็ ถ้ามาจากฉะเชิงเทรา นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ ระยะทาง82 กิโลเท่านั้น นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับโฉนดคุดแดงนส4จคุณท่านใดที่มองหาที่ อาจจะอยากปลูกต้นไม้นะครับ หรือจะซื้อเก็บไว้นะครับให้ลูกให้หลานนะครับ ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ลิงนะครับพวกเนี่ยกอไผ่เนี่ยออกนะครับทั้งหมดเนี่ย เราจะเป็นพื้นที่สวยๆเลยนะครับเป็นที่เนินสูงๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นที่เนินแล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ มีหลักหมุดหลักเขตนะครับรอบแปลงเลยนะครับคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ ลองเข้ามาชมได้นะครับ ก็กำลัง สวยนะครับส่วนราคานั้นมาต่อรองกับ ตัวเจ้าของได้โดยตรงนะครับ นี่นะครับจะมีหลักหมุดหลักเขต นะครับมีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อย นี่นะครับมีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อยนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัดจากตรงนี้ไป หาหลักกลางตรงนั้นนะครับก็ประมาณสัก25 เมตร20 เมตร25 เมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไป สี่เหลี่ยมนะครับด้านท้ายจะกว้างกว่า นะครับภายในแปลงมีต้นไม้ที่มองเห็นนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีต้นยางนาอีกด้วยนะครับเนี่ยต้นตรงๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับต้นนี้เลยแล้วก็มาอีกต้นหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็ที่มองเห็นปลายทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ด้านฝั่งนี้นะครับ ก็คุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ตั้งอยู่บ้านหอยนะครับตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี สนใจก็เบอร์ติดต่อนะครับ 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาชมพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ไฟฟ้าหน้าแปลงเรียบร้อย น้ำประปาก็มีเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็นี่เลยตรงไปแล้วก็ไปด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัดตรงไปด้านหลังนะครับ หน้าหลังจะกว้างกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บัตรขอจบที่ดิน 2 ไร่ 86 ตารางวา อยู่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ